บนบกและในน้ำโอ้โหเจ๋งไปเลยแต่วันเนี้ยน้องโอ๊คสมาชิกคนเก่งหมายเลข 030432 จะมาประดิษฐ์โฮเวอร์คราฟต์แบบง่ายๆครับเพื่อนๆ
อุ้ยมาสุดๆเลยเจ้าโฮเวอร์คราฟเนี่ย อันนั้นแน่เห็นโอ๊กเล่นเจ้าโฮเวอร์คราฟแล้วอยากเล่นมั่งเลยสิครับงั้นเรามาทำโฮเวอร์คราฟกันเลยดีไหมครับ
อุปกรณ์ก็มีถ้วยโฟมมอเตอร์ขนาดเล็กใบพัดถ่านไฟฉายพร้อมแท่นใส่ถ่านแผ่นใส สายไฟกาวคัตเตอร์ขั้นตอนแรกเราจะทำตัวยานกันครับโดยนำถ้วยโฟมมาคว่ำลงเจาะรูตรงกลางก้นถ้วยให้เป็นวงกลมเจาะด้านข้างให้เป็นสามเหลี่ยมทั้งสองข้าง
แล้วเราก็นำมอเตอร์จิ๋วของเราเนี่ยนะครับมาใส่ไว้ตรงนี้เลย
จากนั้นก็ติดใบพัดเข้ากับแกนมอเตอร์ นำฝาพลาสติกที่ใหญ่กว่าปากถ้วยโฟม มาทาบลงบนแผ่นใสลากเส้นตามขอบนำกระบอกน้ำมาทำแบบเดียวกันกับฝาพลาสติก จากนั้นเจาะวงกลมที่ร่างไว้ทั้งด้านนอกและด้านในจะได้เป็นรูปพวงครับนำถ้วยโฟมมาติดลงไปเราก็จะได้ตัวยานแล้ว
เสร็จแล้วเราก็นำแผนของถ่านเนี่ยนะครับมาวางไว้คู่หนึ่งเลยถ้าเรามีแผนของถ่านแล้วใช่ไหมครับแต่เราไม่มีถ่านทำอะไรได้ล่ะครับก็ต้องใช้ถ่านสิครับนี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยครับ
จากนั้นน้องโอ๊คก็ต่อพลังไฟฟ้าจนครบวงจร ตกแต่งให้สวยงาม
เห็นไหมครับแค่นี้ก็ออกมา perfect แล้วครับเป็นยังไงสวยใช่ไหมครับ แน่ๆ
เพื่อนๆครับได้เวลายานโฮเวอร์คราฟต์ออกปฏิบัติการกันแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเลย 5 4 3 2 1 ไป เอ๊ะว่าแต่ว่ามันจะเคลื่อนที่ได้ยังไงล่ะเนี่ย ยานโฮเวอร์คราฟต์เคลื่อนที่ได้ก็เพราะว่าเวลาเราต่อพลังงานไฟฟ้าจนครบวงจรใบพัดในถ้วยจะหมุนและดูดอากาศเข้าไปในช่องสามเหลี่ยมที่น้องโอ๊คเจาะไว้ ทำให้แรงดันภายในสูงขึ้นจนยกถ้วยได้และอากาศที่ถูกดูดเข้าไปในถ้วยจะหนีออกไปทางช่องระหว่างผิวโต๊ะกับถ้วย และรวมตัวกันเป็นชั้นของอากาศ ซึ่งจะลดแรงเสียดทานระหว่างโต๊ะกับถ้วยจึงทำให้ถ้วยลอยขึ้นและขับเคลื่อนที่ไปยังไงครับ